มีหนังสือหลายประเภท หนังสือการ์ตูน หนังสือชนิดของเด็กๆ
หืมหนังสืออะไรลูกหนังสือ
หนังสือ หนังสือนิทานของเด็กๆ
อ่าฮะ
หนังสือความรู้รอบตัว อยากได้เล่มไหนก็ลองอ่านดู ไม่อ่านไม่รู้ ไม่ดู ไม่เห็น ไม่ซื้อ ไม่หา ไม่ ไม่
ไม่ว่า
ไม่ว่า
กรอะ
ไม่ว่ากะไร
อ๋อเยี่ยมมากค่ะ
คนขายหนังสือ สือเร่ ร้องขายหนัง ร้องขายหนังสืออย่าง อย่างสนุก
ถูกต้องแล้วค่ะ
คำพูดและ และ และ และ
ทออาทาไม่เอก
ทาง
ท่า
ท่าทาง
อือฮึ
ของเขา ทำให้เด็กเด็ก เด็กพา พากันหัวเราะชอบใจ เด็กๆหลายคนเริ่มเข้ามา นั่งหยิบหนังสือ ขึ้น ขึ้นเปิดดู บางคนก็หยิบดู
ก็อแอ
ก็แอบหยิบดู
ก็แอบเอาดูดูดีๆไม่ไม่นั่นลูกก็แอบอะไร
ก็แอบ แอบดูอยู่ด้านหลัง
อือฮึ
อยากได้เล่มไหนก็เลือกเอา เอาตามใจชอบ คนขายหนังสือ สือเร่ พูดต่อไป อีก อีก อีกหนังสือคือ คือเพื่อนของเรา หนังสือดีๆ มีไว้ให้อ่าน ไม่ ไม่อ่านไม่รู้ ไม่ดูไม่เห็น ไม่ซื้อไม่หา ไม่ว่ากะไร แม่คะมันเหมือนคำนี้เลย
ใช่ค่ะ
เด็กๆพากันมาเลือกดูหนังสือ บางคนวิ่งกลับไปเอาเงินจากบ้าน คน คนที่มีเงิน
คนที่ไม่
คนที่ไม่มีเงินซื้อ ก็เปิดหนังสือขึ้นมาดูได้
ขึ้นมาดูไม่ได้นะ
บางคน
อ่านต่อเลยลูก
บางคนซื้อหนังสือเล่มเดียว บางคนซื้อหนังสือหลายเล่ม แต่บางคนก็ซื้อก็ไม่ซื้อ
อือฮึ อ่าวรรคสุดท้าย
ไม่ซื้อไม่หา ไม่ไม่ว่ากระไร คนขายหนังสือเร่รับเงิน เงินค้าหนังสือไป
อือฮึรับเงินอะไรนะ
รับเงิน
คออาคาไม่เอก
ค่าหนังสือไป
อือฮึ
พูดไปเขามีความสุขและพอใจที่เด็กๆพากันสนใจหนังสือ เขาอยากให้เด็กๆทุก
อืมอยากให้เด็ก
อยากให้เด็กทุกคนในโลกนี้รักหนังสือและอยากอ่านหนังสือด้วย
ด้วยหอเอตอ
ด้วยเหตุนี้เขาจึงเลือกมาเป็นคนขายหนังสือเร่
โอ้เยี่ยมมากค่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ โอ้ หนูอยู่ชั้นอะไรคะ
ป.หนึ่งค่ะ
อ่า หนูอ่านหนังสือของพี่ชั้นป
สาม
โอ้ ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ